ครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทั้งช่องฮ๊อดดี้และพล Official ครับเอาโอ้ออกมาแล้วกันตะตุอันนี้ตัว เนาะ วันนี้เราจะไปไหนกันนะครับวันนี้ พี่น้องเอ้ยฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ สามปีนี่ครับปีที่สามแล้ว หลังจากออกจากบ้าน ระเบียบวาทะศิลป์เนาะมื้อนี้โอกาสดีนะครับ มาสิบบอกกันได้นี่มาสิบบอกแล้ว โอกาสดีนะครับที่สิได้กลับมาเยี่ยมมายามพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ เพราะว่าประจวบเหมาะประจวบเหมาะวันนี้ เนาะได้ยินข่าวว่าพระเอกท็อปเพิ่นสิเข้ามานำมา ส่งงานส่งหยังเพิ่นเนาะ วันที่นี้เขาก็เลยถือโอกาสนะครับเขามาเยี่ยมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งระเบียบวาทศิลป์นะครับแล้วจะเป็นยังไงไปเบิ่งพี่น้องครับป๊าดโทรบ่คือเก่าผมตื่นเต้นนั่นตั้งแต่ทางเขามาแล้วพี่น้องครับ เพราะว่าทุกอย่างไม่เหมือนเดิมนะครับเจริญก้าวหน้าขึ้นมากๆเนาะ
ตั้งแต่ฮอตดี้ไม่อยู่ใช่ปะ
ตั้งแต่ผมมาอยู่เข้าเจ้าก็เจริญเลยนะครับผม <laughs> ก็ยังโอ้ยเข้าก็ยังอยู่ของเป็นตัวท่วงนี่แหละ พูดแบบนี้ไม่ได้ พอดีอ่ะอืมพาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศระหว่างทางทางไปบ้านระเบียบวาทะศิลป์กันครับพี่น้องครับจะเป็นยังไงนะครับไปชมกันเลยครับพี่น้องครับ โอ้ยหมู่หมู่บ้านเกิดขึ้นหลายนะครับผมแต่ก่อนเป็นทุ่งนานะครับบางโอ้อันนี้ก็เพิ่งที่สร้างนี่ครับ ไม่มีนะครับอย่างนี้ตอนฮอดดี้ทวีศักดิ์อยู่บ่มีนะครับ สปอฮอดดี้ทวีศักดิ์บ่ได้มีเงินมาซื้อบ้านนะเพราะว่าบ่มีบ้าน ช่วงนั้นบ่มีบ่มีเลยครับนี่ ยังไม่เกิดนะครับหมู่บ้านแถวนี้ สามปีขึ้นหลัง เนี่ยมีหลังนี้
เออหมู่บ้านเยอะ
นี่ นี่นี่ แต่ก่อนนั้นไม่มี มีแน่ก็ไอ้บ้านไอ้ไม้พัชรีอยู่ข้างหน้า เนาะ เนี่ยก็จะเป็นป้าแบบนี้เลยครับแต่ก่อนเมื่อกี้นี่ที่ผ่านเขาเขาผ่านมา ส่วนมากจะเป็นทุ่งนา เฉยๆนะครับ อ่า ครับ ร้านกาแฟประจำฮอดดี้โอ้ร้านกาแฟประจำฮอดดี้นี่ ในบ้านหมอลำไม้พัชรีครับ เนาะ
ไม่อยู่ตรงนี้เหรอ
นี่ไงนี่ไง ไม้พัชรีชัยเลิศนี่ไง พนักงานบัตรผักไม้พัชรีครับอยู่ บัตรสวัสดีกันนะครับพี่น้องทางเขาบัตรสวัสดี นี่ เอาละครับเขาในหมู่บ้านแล้วครับพี่น้องครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนโยธาธิการหอ
นี
สาธาร่ณะ
เลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับปั๊บ นะครับผม รุ่นแล้ว โอ้ สวัสดีนะครับพี่น้องครับมีฮอตเซเว่นเด้อมีแต่โดนแล้วล่ะ ครับน้องแป้ง
เรามาอยู่กันที่ไหนเนี่ย
เราอยู่ไสนี่ล่ะ
เขาอยู่ไสล่ะหนูบ่รู้จัก
เราอยู่ที่บ้านระเบียบวาทศิลป์
บ้านพักระเบียบ
บ้านบ้านพ่อ แม่นบ้านพ่อเอะ
เป็นอย่างน้อยผล
จาก วินเด้วิน
อ้ายไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวห้องขอตัดคลิปก่อนเดี๋ยวห้องไปถ่ายเทียเดียว สวัสดีครับน้องคำแคนสุดหล่อ
สวัสดีค่ะคำแคนนี่คำแคนก็มานะคะ
คนอะไรน่ารักจังเลย
ร่วมกัน
ครับผมปะ
นู่นพี่ท็อปมาแล้ว
แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรากำลังย่างมาเราอยู่ห้องพระขอยว่าพ่อมาผีก่อนเนี่ยขอยว่า
ว้า
โอ้ยพ่อกลับไปบ้านก่อนโอเคโอเค
ปะเข้าเข้าไปเลย
เก่งว่าสั่งหอนหัวหน้า
ปะเข้า เอ้า
อะไรวานผมพาทีมงานมาเดี๋ยวพาพ่อก่อนโอ้โอ้
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว ครับ ท็อป
นี่แล้วโมหกเสียพี่น้อง
เอาว่า ท็อปไอ้อยากไปเล่นน้ำเว้ย
นั่นเลย
นี่เหลียวน้อง
โอ้ยใบไม้อะ
ตีไปไม่ลงตี
น้องแรกไปที่ต้มปลาลำ มันมีน้ำ
นี่น้ำเพิ่นเป่งออกแล้ว จังเลย ป๊าดคือลมลื่นดีแท้เนาะเฮือนอีพ่อไหม
เปลี่ยนไปปะ
พุ่นน่ะต้นไม้ไงต้นต้นขามยังอยู่คือเก่าอยู่ต้น
คือเก่าปะ
ครับคุณป๊าด
หนูกับหัวกะมาเทื่อแรก
คุณพ่อเจ้าหน่อยพ่อก็มาครับ เป็นฝุ่นโดมนะครับโดมโดม โดมเพิ่นนะครับโอ้ยพุ่น ถ่ายได้อยู่ครับเพราะว่าเพิ่นบ่ทันติดฉากติดหยังนะครับ งานครับ มันสอบอยู่พูนโอ้ติดเพลงครับติดเพลงครับ
มาแล้วค่ะมาแล้ว เมื่อกี้เจอพ่อเอะ
วันนี้เรามา
แล้ว
เจอตัวพ่อเอ๊ะแล้วนะครับหล่อมากพ่อเอ๊ะหล่อมากครับ
รอนะ
หล่อหล่อกว่าตัวจริงโอ้ยยังก็ยังก็หล่อกว่าได้ลูก
อุ้ย <laughs> หล่อกว่าตัวจริง
เราก็จะ
โอ้ย ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้น
แม่นเห็นแต่ในเห็นโทรทัศน์
<laughs> เว้ย อ๋อไปข้างล่างก่อนปะ
ตอนนี้ก็คือ ก่อนแล้วเลี้ยงกบ
ให้พี่ฮอตดำเนินก่อนได้ไหมปวดท้อง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวพร้อมกันหมดเลยไง
ฮะ เออ
โอ้
ไปเข้าน้ำก่อน
พี่ท็อปจะเข้าน้ำ
รู้ว่าเจ้าของกินกาแฟนี่มัน เบิ่งบอกแล้วมันแพ้นมอัน
ใช่
อเมซอน
ต้องกินเนี่ย black coffee
ใช่ครับ black
อืม
แต่ก็กินเหมือนเดิมนะกินเมนูรู้ว่าเจ้าของกินเราขีดแต่ก็กินคือเก่าอยู่นะ
อเมริกาโน่ black coffee
อืม
แล้วมื้อหนึงกินบ่ต่ำกว่าสามเทื่อ
อืม
อืมบ้านมันคือลมลื่นดีแท้ ต้นไม้ไงแล้ว
ต้นไม้ใหญ่ไง
แมน
ต้นอีหยังฮึ
เปิดหัวมาเลยไม่ได้หรอ
ต้น ต้นไม้
เขาจะเปิดหัวไง
มามาเปิดหัว
จะเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้
มาเปิดหัวเลยพ่อแกจะรอ มา
ถือก็ได้เดี๋ยวเพื่อคำแคนยื่นให้คำแคนถือก็ได้ถือ
คำแคน
วันนี้เรามาถ่าย
ไปนี่ไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกันเนาะอันนี้ได้อยู่นะพี่ออนเนาะ
สกู๊ปพิเศษนะคะเดี๋ยว
ครับผม
รอดูที่ช่องเฮียหน่อยนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวรอดู
สกู๊ปพิเศษเหรอ
สกู๊ปพิเศษ
สกู๊ปชีวิต
สกู๊ปชีวิต
ชีวิตช่องเจ็ดมา
แต่ละคน คอยลบก่อน
เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปเนาะ
แปดพอดีทวีศักดิ์
<laughs>
สีแฝด โอเคน้อง โอเคโอเค เอาไปยืนกลางเลยครับ ผู้สีว่า
แป๊บนึงนะขอเช็คแสงก่อน
บอกว่ากิน
เดี๋ยวไปรอดูนะคะ เดี๋ยวทางทีมงานเพิ่นสิตัดต่อให้พี่น้องเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ซ้ำแดดงาม
เดี๋ยวหยุดไปก่อนนะคะ
โอเคพร้อม
พ่อจ๋า
ตามไปเลยค่ะตามไปเลย
เอา
ไม่
พักครบนาทีแล้วก็พอแล้วไหม
บ่ได้อยู่บ้านเสีย
ลงได้เลย
นี่อันนี้พ่อนี่เฮ้ยเขาหนาวมากเลยเนาะหนาจะมาเอาอยู่พีเนาะ ของเราได้นี่
เงินของของของเพื่อนเนี่ย
ถือเขาไปนะ ก็ก็ก็
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย
พี่น้องครับสวัสดีครับ นี่แหละ
ผ่าอาร์ตไฟอีกนะคะ
ผิดทางผิดทางผิดทางติดผิดทาง นั่นแหละ
คุณอ่ะ พ่อเราพ่อเขาเป็นดาราเด้พ่อเป็นดาราเชิญพ่อตรงกลางครับเอา อัน พี่น้อง ว่า ไอ้เจ้าเจ้าเว้าเจ้าว่าพ่อพ่อหลายปีเจ้ามีความรู้สึกยังไงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้านั่งก่อนไปยัง
เออนั่น ที่ยังเสียนพากันมาจังได๋ยังไง